กราบสวัสดีมิตรรักแฟนที่อยู่ในการไลฟ์เล่นในเวิร์ทุกท่านอยู่กับบังซินเหล่าฮะจะช่องโมคุมา Channel นะฮะเราอยู่กันใน Anime Final Quest นะครับ นะฮะจากครั้งที่แล้วเราได้มาเล่นตอนเกมเปิดกันแล้วเนาะตอนนี้นะครับเกมก็ผ่านไป1อาทิตย์แล้วนะฮะมีอัปเดตแล้วครับผมนะอัปเดตนั้นก็คืออัปเดต Shadow นั่นเองนะฮะหรือว่าซิดกาเกโนนั่นเองโอ้โหพลังใหม่ฮะแล้วก็ด่านใหม่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะแล้วก็ตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงชอบซิดคาเกโนนะครับนะคอมเมนต์ใส่ชื่อเราบอกกันมาด้วยนะครับสุ่มแจก 1,000 Robux ฮะและก็ฝาก map Anime Office Design กันด้วยนะฮะตอนนี้เปิด map ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับใครหา map ไม่เจอนะครับ search นะครับว่า Anime Office Design นะครับนะ map ของเรานะครับจะเป็น map แรกเลยนะฮะสังเกตง่ายๆโลโก้ม่วงๆนะครับเข้ามาในตัวเกมทุกคนจะเจอกับโซนต่างๆมากมายหลายอนิเมะมากๆเลยนะฮะสามารถกด teleport นะครับไปยังโซนที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบหรือว่าจะ search เป็น character ก็ได้นะฮะอย่างเช่นซิดคาเกโนนะฮะแล้วก็กดนะฮะมันก็จะ warp มาหาซิดคาเกโนทันทีนะครับนี่มีหลายตัวหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะมีเวอร์ชันสีขาวด้วยนะเนี่ยสามารถกด try on ทดลองใส่ฟรีได้นะครับว่าเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจนะฮะสามารถกดซื้อแต่ละชิ้นได้หรือจะซื้อทีเดียวนะฮะทั้งหมดนะฮะภายในปุ่มเดียวได้เลยนะครับซื้อเสร็จแล้วทุกคนจะได้ medal นะครับเอามาแลกของฟรี UGC ฟรีได้ตามนี้เลยนะฮะของหมดเราใส่ของเพิ่มให้นะครับสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งหาของเอง map ของเราหาไว้ให้หมดแล้วนะฮะแถมพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ 6:30 นนะครับเรามีแจก UGC ฟรีนะฮะนี่เลยนะครับมหาศึกคนชนเทพนะครับนะเพียงเข้ามา AFK ใน map นะครับประมาณ3ชั่วโมงก็ได้ไอเทมนี้ฟรีๆเลยนะครับมี500ชิ้นเท่านั้นพรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมแวะกันมาด้วยนะครับฝากกันด้วยนะกับแบบ Anime Office Design ลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะครับกดกันก็เข้ามาได้นะตอนนี้นะฮะมีพลังใหม่ยังไงนะฮะกดมาที่ weapon กันก่อนนะครับมันมีให้สุ่มหรืออะไรหรือเปล่าไม่มีนี่นะฮะ mythic ไม่มีเลยมีโค้ดใหม่ไหมโค้ดใหม่โค้ดใหม่อัปเดต1ใส่ไปเลยนะฮะอู้ได้มาเติมเลยฮะ5 weapon 5 weapon โค้ดต่อไปนะฮะบอสนะครับใส่ไปเลยนะฮะอุ้ยได้ lucky spin นะฮะแล้วก็โค้ดสุดท้ายครับผม Shadow กดไปเลยนะฮะอู้ weapon lucky นะฮะอู้เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับและก็ Shadow นะฮะน่าจะต้องมาทำ quest ท่านผู้ชมเป็นอาวุธพิเศษนะฮะเป็นพิเศษเลยนะครับนี่นะฮะมีตัวละครของเรายืน act ใส่ชุด Shadow อยู่นะฮะมีขายนะใน Animal Design ไปซื้อได้ <laughs> โฆษณาหน่อยช่วงนี้ map ต้องเปิดมาใหม่นี่นะฮะเราสามารถมารับ quest ได้นะครับนี่ปลดล็อกนะฮะต้องเลเวล5ขึ้นไปก่อนนะสตาร์ทเลยนะครับ quest มันมีบอกว่าให้เราลง dungeon 20 ครั้งนะครับ kill enemy 700 ตัวเลยเหรอพี่ kill demon boss โหมด hard หรือโอ้โห3ครั้ง แล้วก็เล่น Nightmare Summon Station 1ครั้งนะฮะ play ด่านใหม่ฮะด่านถ้ำนะครับนะไปสู้กับไอเนี่ย IGM ไม่ใช่ดิที่ซองจินวูมาไปเจอตอนแรกนะครับ1ครั้งนะฮะแล้วก็อะไรเนี่ย craft Sun Armor โอ้มีน่าจะมีของใหม่ไหมแล้วก็ Complete Summon Station นะฮะโอ้โห quest ก็ เยอะอยู่นะ <laughs> ใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวมันมีของ craft ใหม่ด้วยเหรอไหนดูดิของ craft ใหม่อู้นี่มันชุดของเอสคานอนะครับท่านผู้ชมอุ้ยบวกเลือด80นะแล้วก็บวก M1 คูณ2เลยอ่ะนี่ผมขาดชิ้นเดียวเองนะเนี่ยนะเอ้ยเอาเรื่องเดี๋ยวเราไปหากันแต่แน่นอนนะฮะการทำ Shadow นั้น เราสามารถเข้ามาที่ shop ได้นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ขี้เกียจทำไง map เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้ามึงขี้เกียจแล้วก็ซื้อด้วย Robux ได้เลยฮะราคา 1,199 Robux ฮะจัดเลยแล้วกัน เราไม่ใช่สายทำ quest อยู่แล้ว เราสายรีวิวนะฮะนี่ได้มาแล้วฮะโอเคมาแล้วนะฮะต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับได้ชุด Shadow มาแล้วนะฮะ คูณ2 skill damage นะครับแล้วก็บวก speed นะฮะ 10% นะครับและก็ได้อาวุธมาแล้วด้วยเป็น weapon นะฮะ นี่ซิดคากิโนะน้องดูท่าวิ่งด้วยยาโลเฮ้ยโคตรตึงนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะครับ เฮ้ยแต่เราต้องใส่ trait ให้มันก่อนนะฮะ เรามี 42 อันเลยนะเอาอะไรดีอะ critical เหรอนะครับจริงๆเนี่ยแรงๆก็ต้องสาย power นะเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่านะฮะชอบนะฮะนี่นะครับมันจะทำให้ skill damage ของเราแรงขึ้น 15% ไอ้ติด crit เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเอาอันนี้แหละนะฮะชอบ <laughs> ไปจากคลิปที่แล้วเราไม่พาไปเล่นด่านที่ 2 ให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปเล่นดูแล้วกันนะครับด่านนี้ ไปเล่น normal เลยนะครับเผื่อน้องๆเขาอยากจะตามเรามานะครับเข้ากันมาเลยหนุ่ม อ้าวไม่มีใครเข้ามาเลย <laughs> พี่ตามมาเร็วเฮ้ยโอเคน้องเขาบอกว่าอยากเล่น hard ครับโอเค hard ก็ hard มา hard นะ hard เลยมา <laughs> เข้ามาหนุ่มๆไปนะฮะลุยกัน3คนนะมาเล่นด่านนี้ให้ดูกันก่อนนะครับนะด่านนี้เราลงมาที่รถไฟแล้วนะครับไหนมีเสียง airport ด้วยไงเฮ้ยแบบก็ทำดีนะเนี่ยไม่ธรรมดานี่รถไฟมาแล้วไอ้น้องจอดและเอียดเลยนะฮะ ด่านนี้เราจะเจอบอส2ตัวเลยท่านผู้ชมบอสแมงมุมกับบอส คล้ายๆใน SAO มันเป็นแบบออกนะฮะโอเคขอดู skill ดิฟันปกติก่อนเว้ย เฮ้ย มันฟันโหดจังอะปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย ฟันโคตรแรงและโคตรเร็ว ฟับปั๊บปั๊บอุ้ยชับปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหแทงด้วยอุ้ย combo นรก ชับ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 โอ้โหไม่ธรรมดาจริงพลังนี้ของแท้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดู skill หนึ่งกันแล้วนะครับว่าตึงขนาดไหนกันเชียวนะฮะ Portal Hit นะครับ skill แรก ปาดหนองอุ้ย ยาโล แบบดีเอาเรื่อง skill สองปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยชงเชงฮะปาดหนองออนไลน์นั่นเองนะครับฟันก่อนชับชับชูลาปาแปะชูลาปาแปะหวดนะฮะอุ้ย ทำไมแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันเลยวะแล้วก็มีแทงด้วยเฮ้ย บ้าเกินนะฮะซิดคาเกโน นี่สินะพลังมหาเทพนะ ส่วนก็เป็นเทพจริงๆเดี๋ยวมาดู skill 3กันดีกว่า Off of Darkness นะฮะ skill 3นี่อุ้ย ปล่อยลูกประคำออกไปได้ มันเท่เกินว่ะตัวเนี้ย แม่งชุดก็โหดพลังก็โหด M1 ก็โหดปาพาพาพา ทุบเลยนะฮะแล้วก็แทงชับชับพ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 ับชับ เอาเรื่องจะจัดแป๊บเดียวนะฮะ wave 5แล้วนะครับ <laughs> โคตรเร็วนะฮะ นี่โดนนะฮะวัยรุ่นชงเชงออนไลน์ skill 3ดิเอา กูดาวนานเหมือนกันเนี่ย skill 3ฟันฟันไอ้น้องฟันเอากูล้มกูล้มมาแล้วครับบอสแมงมุมมาแล้วนะครับ เปิด orb ไปทีนึงปั๊บนะฮะอุ้ยตายเลย โคตรแรง ปล่อย skill ออกไปทีนึงอุ้ยแมงมุมตายโหงโก้โค้งเลยอ่ะเอาเรื่องเอ้ยเอาเรื่องนั้นเนี่ยพลังเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะครับชับชับไปก่อนนะฮะฟันไปก่อนนะครับแต่ฟันมันไม่ค่อยแรงนะ แต่มันเท่นะครับ เท่แต่หาเด็กไม่ได้แบบนี้ก็ไม่เอา หลบไปก่อนหนึ่งทีตูมตอนนี้ skill passive นะฮะผมใช้เป็นหยุดเวลาอยู่นะของสวารูโดนะครับ ดีโอของดีโอโคตรเท่ เดี๋ยวไว้หยุดบอสแล้วกัน เราต้องเก็บเกตเปิด ulti ก่อนฟ้าไปก่อนครับผมจะได้เปิด ulti ไหมเนี่ยนะฮะอยาก I am atomic แล้วอ่ะเราแทงยับแทงยับครับน้องแทงยับพี่อ่ะยับอยู่แล้วยับแม่ยับล่ม engine นี่มันก็เท่นะ เกมนี้ทำแต่พลังเท่ๆออกมาอ้าวเรื่องจ้าเลยชอบมาก ปาดหนองอะไร ว้าว skill ได้ยินกูนึกว่าแบบรถเบรกแดกยืนทำไมล่ะน้องอะพาธนูแล้วคิดว่าตัวเองเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอครับพี่ชายตายไปดิเปิดออฟนะฮะบอสตัวที่2มาแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่บอสตัวสุดท้ายนะยังมีอีกนะครับแต่ตายไปแล้วฮะบอสโดน skill กูทีนึงหายเลย <laughs> บอกแล้ว skill มันแรง skill มันแรงครับพี่ skill มันแรงปาดหนองปุ๊บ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  ดูความโหดนะฮะแล้วกูจะได้แชทตีไหมเนี่ยบอสมาแล้วนะฮะบอสออฟบอสออกมาแล้วนะฮะมีคนเปิด ulti แล้วอะไรนะครับกูว่าดูส่งไม่น่าได้ใช้ <laughs> โดนแล้วพี่น้องเอ๋ยโดนนะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับบอสตายโหงแน่นอนบอสตายโหงแน่นอนนะฮะเฮ้ยกูมาแล้ว ulti โอ้ยเขาก็เปิด ulti เหมือนกันนะฮะยูโรเทนไคยูโรกุชงกลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขตยูมามิกุชง กูหนีออกมาก่อนกูก็อยากเปิด ulti ของตัวเองบ้างพี่ ให้พี่ชาโดของเราได้โชว์บ้างดิ พี่ชายแม่กูโชว์เลยกูโชว์บ้างดินี่เลย I am เฮ้ยได้ชุดหายไปไหนแล้วพี่อะตอมิสึ <laughs> แล้วก็เกมก็จบอะ <laughs> อุ้ยแม่งโคตรมันแล้วก็โคตรเท่โอเคฮะและนี่แหละครับผมคือพลังของชาโดแต่มันยังไม่จบแค่นั้นเพราะมันมีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะฮะหาตี้ก่อนดีไหมเนี่ยหรือไปคนเดียวดีวะมันต้องเลเวล15ขึ้นไปนะผู้ชมนะด่านใหม่เนี่ย ไอ้บ่าวนี่เลเวลอะไรอ่ะ9อดแดก <laughs> อดไปครับน้องเราต้องไปโซโล่เดี่ยวแล้วเนี่ยที่ถ้ำแห่งใหม่เนี่ยนี่นะฮะมีโอกาส 13% นะที่จะได้ไอ้มงกุฎนะฮะไม่เราต้องซื้อคูณ2 drop ด้วยนะผู้ชมนะฮะ <laughs> ไหนๆมาขนาดนี้แหละขอคูณ2 drop หน่อยนะครับเผื่อออก79 Robux เมื่อซองจินวูไม่อยู่ก็เลยส่งชาโดมาแทนนะฮะนี่เลยครับผม <laughs> บอสสุดโหดดูหน้ามันด้วยนะฮะยิ้มแฉ่งออนไลน์นะครับ มาฟาบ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 โอเคนะครับ skill ไม่ค่อยแรงแต่ไม่ใช่ดิ M1 ไม่ค่อยแรงแต่ skill แรงมากชับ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 แยบไปก่อนแยบไปก่อนนะฮะปั๊บเข้าไป skill 2ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บเอาเรื่องได้อยู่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 พี่ชายปั๊บปั๊บปั๊บแทงไปก่อนแทงไปก่อนนะฮะไปนะฮะประตูชั้นแรกจงเปิดออกมาแล้วทำดีเกมทำดีนะมาก่อนเลยเปิด skill 3นะฮะให้ออฟนี่ไงอุ้ย โคตรเท่ skill 3อ่ะ บ้าเกิน สับไปก่อนตุ้มถอยหลังมามันจะแทงถ้าเราตีแล้วถอยหลังปั๊บปั๊บปั๊บเริ่มรู้ mechanic เริ่มรู้ mechanic แล้ว โดนไป ทุบไปดินะฮะสังเกตได้จริงๆว่า M1 ไม่ค่อยแรงนะถ้าเทียบกับแบบซูคุเนะอะไรเงี้ย พลังฝั่งนู้นมันจะโหดกว่า ว่าไงวัยรุ่นธนูเจอกันอีกแล้วนะวัยรุ่นธนูปั๊บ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  skill 3เปิด orb ยิบเรียบร้อยไปดิ โคตรเท่เลย skill 3เนี่ยชงเช้งไปก่อนว่ามีลิงด้วยมีลิงลิงกัง อาตอมิกสื่อ อะตอมิกเล็กๆอะตอมิกเล็กๆจานตีได้ละจานตีได้ละ แป๊บแป๊บจานตีได้ละ สับไปก่อนนะฮะหยุดเวลาไม่ต้องหยุดเวลาไม่ต้องสับโหดสับโหดไอ้น้องสับโหดเปิดประตูมากูไปเจอกันหน้ามันหน่อยดิมันเจ๋งขนาดไหนนะไอ้วัยรุ่น GM นะฮะ อะไรมึงเนี่ยเหลือมาจากไหนเปิดประตูมา พี่ชายใหญ่ เปิดมากูไปเจอกับมันมาเด้ ว่าไง ซองจินวูไม่อยู่ส่งชาโดมาแทนโอ้โหเลือด50,000เลยอะพี่เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงจะให้กูสู้กับใครอะจะบอกนะหัวมึง1-1อะ ว่าไม่น่าจะไหวนะถ้าหัว1-1เนี่ยโอเคน่าจะเรียกมอนโอเคตรงนี้เรียกมอนจริงด้วยนะฮะ โอเคเปิดออฟไปก่อนฟับตูมนะฮะแล้วก็เปิดท่า2แทงนะฮะแป๊บเดียวตายน้อง <laughs> ท่าพี่มันแรงโทษทีอะไรเรามาแล้วด้วยอะไรเรามาแล้วด้วยไงอะไรเรามาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยแล้วมันส่งอะไรมามันหล่นลงมามันเนี่ยพี่ใจเย็นได้ไหมกูมาคนเดียว Solo Leveling เก็บเลือดก่อนมาดิโอ้ชี้หน้ากูด้วยชี้หน้าทำไมเนี่ยพี่ชี้หน้าผมทำไมเอ้ยมาดิโอ้โหมาอีกแล้วบอสออฟมาอีกแล้วบอสออฟมาอีกแล้ว เปิดท่าแรกก่อนวัวเข้าไปนี่เป็นไงหายดิหายดินะฮะ อย่าชี้หน้าผมผมบอกแล้วอย่าชี้หน้าผมชี้หน้าแล้วมีเหลืองทุกคนชี้หน้าแล้วมีเหลืองทุกคนเปิดออฟไปก่อนตุ้มนะฮะ มันจัดเปิดทักคิวเอ็กไปก่อนเลยนะฮะอาไลช์นะครับนี่ยืมมาจากซองจินูท่านี้ <laughs> ขอมาใช้นิดหน่อยแม่งมีเลือด2ชั้นซะด้วยนะฮะอ้าวเรื่องเกิน เรียบร้อยไปนะฮะ <laughs> เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนมาดิหยุดเวลาก่อนนะฮะซาวาลูโด นี่โดแล้วนะฮะโดแล้วแล้วก็ปาดหนองไปนะฮะเรียบร้อยแน่นอนทรงนี้นะครับไม่เหลือ skill 3ไปปั๊บนะฮะหายหมดนะครับ พอแล้วพี่มันโหดพี่มันตึง แทงยับ Solo Leveling เฮ้ยเลือดไม่ลดเลยพลังชาโดนี่มันเก่งแข็งเก่งจริงๆมัน summon รัวๆมัน summon รัวๆ summon รัวๆกลัวที่ไหนขอ skill cooldown ก่อนพี่ชายอย่ารีบ skill G ไปเลยแล้วกันไว้รุ่นอะตอมิกสักทีหนึ่ง buff เข้าไปทีหนึ่งหายหมดนะฮะนี่เป็นไงหูแทบแตกแหวกนรกมามึงลงมาได้แล้วจากบัลลังก์อ่ะชี้หน้ากูอยู่นั่นแหละ น่าจะอีก wave หนึ่งฮะท่านผู้ชม wave หนึ่ง wave สุดท้าย wave สุดท้ายปั๊บเข้าไปนะฮะนี่ตายหมดอะ <laughs> ตายหมดอะพี่ตายหมดอะ เจอกูแล้วตายหมดอะ ลุกมาแล้วโอ้ยมันลุกมาแล้วท่านผู้ชมมันลุกมาแล้วเฮ้ย ไม่น่ากลัวทำไมมันทำมาน่ากลัวจังวะโอ้ยมันกระทืบได้ด้วยโอ้มันกระทืบทีครึ่งหลอด โอเคอะไรไปก่อนกระทืบทีกูครึ่งหลอดเลยพี่ แม่งโหดเกินพี่ชายใหญ่กูขออันติปิดท้ายได้ไหมสักทีหนึ่งมาดิกลัวที่ไหนล่ะ คิดว่ากลัวเหรอโอ้ตายเลยท่านผู้ชมอุ้ยไม่เป็นไรเราตายได้3รอบนะฮะมันไม่ใช่โหมดยากนะครับ พับไปก่อนนะฮะแล้วก็ซิล3ไปโอ้ปล่อยอะไรไม่รู้เยอะแยะแต่ไปไก่สับไปสับไปสับยับไปสับยับไปท่านผู้ชมสับยับไปนะฮะ เล่นคนเดียวมันเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โยมันเหลือเกินโอ้มันจะใช้ท่าโอเคโอ้แต่ละท่ามึงเนาะกูเหลือจะเชื่อเว้ยมันกระทืบแหลกกูตายอีกแล้วท่านผู้ชม แม่งมันจะกระทืบเท้าพอดีกูสวารูโดทันท่านผู้ชมเฮ้ยเลือด 4,500 โอ้ยระทึกขวัญจริงๆ ดูมันกระทืบแล้วเนี่ยนะโอเคโอเคโอ้ใจเย็นกับพี่ชายใจเย็นกับพี่ชายใจเย็นกับพี่ชาย ไม่เหลืออะไรต้องไม่มีอะไรต้องเสียแล้วท่านผู้ชมไม่มีอะไรต้องเสียแล้วไม่มีอะไรต้องเสียแล้วฟับฟับไปฟับไป อะไรไป อะไร จบกันสักทีปิดด้วยอะไรนี่แหละขอมงกุฎมึงแล้วนะพี่ชายใหญ่ขอมงกุฎ จง drop มงกุฎออกมาเรียบร้อยนะฮะโอเคเหลือมอนธรรมดากิกี้นะพวกนี้ไม่เป็นไรได้อยู่ถ้ากูตายด้วยพวกนี้เนี่ย โอเคไม่ drop ด้วยนะฮะ ไม่ drop มงกุฎด้วยโอเคนะฮะอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับเสียดายที่มันไม่ drop มงกุฎนะ <laughs> อดได้ครับของใหม่เลยนะครับแต่ชุด Shadow ก็น่าจะดีกว่านะอันนี้มีพลังใหม่บ้างไหมไม่น่ามีท่านผู้ชมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ฮะเจอใหม่อัปเดตหน้านะครับ <laughs> มันดีเกมนี้
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป